สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงแบบจำลอง Integrated ARMA Model หรือเอเราเรียกย่อๆว่าแบบจำลอง ARIMA P D Q ในคลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงกรณีที่ข้อมูลอนุกรมเวลาที่เรากำลังพิจารณาอยู่นั้น อาจจะมีลักษณะที่เป็นอนุกรมไม่คงที่หรือเป็น non stationary เราจำเป็นที่จะต้องแปลงให้ตัวแปรเหล่านั้นเนี่ยเป็น stationary เสียก่อน แล้วค่อยมาสร้างแบบจำลอง ซึ่งรูปแบบหนึ่งของการเป็น non stationary ก็คือรูปแบบที่เป็น random walk หรือเป็น non stationary ที่ต้องใช้การทำ difference เพื่อปรับให้แบบจำลองให้ตัวแปรเป็นแบบ stationary ก่อนเพื่อที่จะนำมาสร้างแบบจำลอง ARMA model ดังนั้นในกรณีทั่วไปเวลาที่เราพบข้อมูลตัวแปร y สิ่งที่เราต้องทำก่อนก็คือเราต้องทดสอบสมมติฐานทดสอบ unit root เพื่อที่จะทราบว่าตัวแปรที่เรากำลังพิจารณาอยู่นั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ difference กี่ครั้งเพื่อจะแปลงให้เป็น stationary หลังจากนั้นสมมุติว่าถ้าเราเกิดทดสอบแล้ว yt ของเราเป็น unit root เราก็จะแปลง yt ให้อยู่ในรูปของ first difference delta yt เท่ากับ yt ลบ yt ลบหนึ่งคำถามก็คือว่าหลังจากที่เราทำ first difference แล้ว delta yt เป็น stationary หรือยัง เราก็สามารถทำได้โดยการทดสอบ unit root กับตัว delta yt หากเราทดสอบ unit root แล้วเราปฏิเสธสมมติฐานหลัก ก็แสดงว่า delta yt ไม่ได้เป็น unit root แล้ว แสดงว่ามันเป็น stationary ดังนั้นเราก็สามารถนำตัว delta yt ซึ่งในที่นี้เราอาจจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วย zt ไปสร้างแบบจำลอง ARMA โดยการเลือกอันดับ p และ q ที่เหมาะสมสำหรับ delta yt หรือตัวแปร zt ซึ่งเราแปลงจากตัว yt ด้วย first difference ในขณะที่ถ้าหากเราทดสอบ unit root test แล้วเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธสมมติฐานหลักที่ว่า delta yt เป็น unit root สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องนำตัว delta yt ไปทำ difference อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น second difference สำหรับตัว yt เสร็จแล้วเราก็นำตัว second difference ของ yt ไปทดสอบ หากตัวตัว second difference เป็น stationary แล้วเราก็สามารถที่จะนำตัว second difference ของ yt ไปสร้างแบบจำลอง ARMA model หรือถ้ายังไม่สามารถปฏิเสธสมมติฐานหลักได้ เราก็ทดสอบไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราพบว่าจะต้องทำการ difference กี่ครั้ง yt ถึงกลายเป็น stationary ดังนั้นเราสามารถสรุปขั้นตอนในการสร้างแบบจำลอง ARIMA P D Q ได้ดังนี้ ในขั้นตอนแรกเราพิจารณาก่อนว่า yt นั้นเป็น integrated ที่อันดับใด หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องทำ difference กี่ครั้ง yt ถึงเป็น stationary ในที่นี้สัญลักษณ์ที่ใช้แทน integrated ที่อันดับที่ d ก็คือ id หลังจากนั้นเราก็นำตัวแปรที่เป็น stationary แล้ว ซึ่งก็คือการทำ difference d ครั้งของ yt สมมุติว่าเป็นตัวแปร zt ไปสร้างแบบจำลอง ARMA พี คิว ดังนั้นตัวแปรเดิมของเราคือ yt นั้นก็จะเรียกว่าเป็นแบบจำลอง ARIMA พี ดี คิว ซึ่งสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์แทนได้ด้วยสมการดังต่อไปนี้ เรามาดูตัวอย่างการสร้างแบบจำลอง ARIMA พี ดี คิว กัน จากตัวอย่างที่เราพิจารณาข้อมูล set index โดยที่เราทดสอบตัว unit root ของตัว index หรือตัวดัชนีราคาแล้ว เราพบว่าตัว price index มีลักษณะที่เป็น unit root ดังนั้นเราก็จะทำการทำ first difference กับตัวแปร index ในที่นี้คำสั่งในการทำ difference ก็คือ diff diff แล้วก็ใส่ตัวแปรลงไป หลังจากนั้นเราก็ทดสอบตัว unit root โดยใช้คำสั่ง ur.df กับตัว first difference ของ set index ในที่นี้เราใช้รูปแบบที่เป็น trend แล้วก็เลือก order ของสมการที่ใช้ในการทดสอบ unit root โดยใช้ เอ ไอ ซี ซึ่งผลที่ได้เราจะเก็บอยู่ในชื่อของ set d จุด df จุด diff เพื่อที่ให้เดี๋ยวเรากลับมาดูเราจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นการที่เราทำ first difference หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง summary เพื่อดูผลของ unit root test ซึ่งในที่นี้ผลของ unit root test ก็ค่า t-stat ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ ค่า t-stat เท่ากับลบ สามสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ซึ่งเมื่อเทียบกับตัว critical value ถ้าเราเทียบกับในกรณีที่ alpha เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซึ่งเท่ากับลบ สามจุดสี่หนึ่ง เราก็จะพบได้ว่าค่า t-stat ของเรามีค่าที่น้อยกว่า critical value ก็คือเราสามารถที่จะปฏิเสธสมมติฐานหลักที่ว่าตัว first difference ของ set index เป็น unit root ดังนั้นก็แสดงว่าหลังจากที่เราทำ first difference แล้ว ตัว delta yt ของเราเป็น stationary หรือหมายความว่าตัว set index ของเรานั้นเป็น ไอ หนึ่ง ดังนั้นในการสร้างแบบจำลองถ้าเราจะสร้างแบบจำลองสำหรับตัวแปร set index เราก็จะกำหนดให้ d มีค่าเท่ากับ หนึ่ง แล้วเราก็จะหาค่า p กับ q ที่เหมาะสม ซึ่งเราสามารถที่จะใช้คำสั่ง auto ARIMA ที่เราใช้ในการสร้างแบบจำลอง ARMA ได้ ซึ่งในที่นี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเราใส่ตัว d เรากำหนดว่า d ของเรา d เล็กมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แล้ว p กับ q ก็เลือกอันดับที่สูงที่สุด เราอาจจะลองค่า p ไปจนถึง หก แล้วก็ q ไปจนถึง หก ในที่นี้ผมใช้แบบใช้ตัว information criteria เป็น บี ไอ ซี หลังจากนั้นเราลองรันดู เราก็จะพบได้ว่าแบบจำลองที่ ได้รับการเลือกก็คือแบบจำลองที่ p มีค่าเท่ากับ ศูนย์ d มีค่าเท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ d มีค่าเท่ากับ หนึ่ง แล้ว q มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งในที่นี้ก็คือแบบจำลอง unit root นั่นเอง ในการที่เราจะใช้อธิบายตัว price ของ ราคาหลักทรัพย์ ดัชนีราคาหลักทรัพย์ ขอบคุณครับ